ถ้าเราจะพูดในเรื่องของ ระบบปั๊มโซลาร์เซลล์ณปัจจุบันนี้ หลายคน คงจะมองกันอยู่ว่าจะใช้รุ่นไหนดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชม ชุดปั๊มนะครับผมเป็นไล่มาตั้งแต่ ปั๊ม submerse สำหรับดูดน้ำบาดาลนะครับ เราจะอัปเดตกันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่า มีรุ่นไหนมั่งที่ เขานิยมใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านช่างดำบุรีรัมย์นะครับ ก็ ร้านช่างดำบุรีรัมย์ก็จะโด่งดังในเรื่องของระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมว่า ตัวไหนน่าใช้กันบ้างนะครับผมเอา ปั๊มหลักๆครับผมก็ ทางร้านก็จะมีหลายขนาดไล่มาตั้งแต่ ขนาดนิ้วครึ่งนะครับผมนิ้วครึ่ง2นิ้ว3นิ้วนะครับ นะ ก็ มีหลายยี่ห้อนะครับผม ไล่มา ยี่ห้อแรกนะครับผมก็จะเป็น ปั๊มน้ำของแบรนด์ PYPP นะครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่ ยอดฮิตเลยนะครับผมนะตอนนี้เพราะว่า อะไรเพราะว่า body ของเขานี่เป็นสแตนเลสแท้ทั้งลำเลยนะครับสแตนเลสแท้ทั้งลำ ตัวนี้ก็นำเข้ามาจำหน่าย ในเมืองไทยก็ประมาณ2-3 ปีแล้วนะครับ ก็ ปั๊ม PYPP เลสแท้ตัวนี้นะครับผมมี สองระบบนะครับผมระบบหนึ่งก็คือกระแสไฟ DC นะครับ ระบบอีกหนึ่งก็เป็นกระแสไฟ AC DC นะครับ ก็ไล่กันไปแต่ละขนาดนะแล้วก็ ไล่ไปตามสเปคของบ่อที่ลูกค้าเจาะด้วยนะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็มีไล่มาตั้งแต่600 วัตต์ นะครับผมแล้วก็ 1,000 วัตต์ 1,500 วัตต์นะครับ ก็จะมี ถ้าเป็นตัว 1,000 วัตต์ก็จะมี2ขนาดนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่เจาะลึกๆมากนะครับผมก็ใช้ ปั๊ม ขนาด 1,000 วัตต์ ก็ขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับ1 นิ้วครึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นไฟ2ระบบนะครับผมอันนี้คือไฟ2ระบบนะครับหรือ 1,000 วัตต์จะใช้เป็นตัวขนาด2 นิ้วนะครับผม2 นิ้วค่าของเขาค่า H ของเขาก็จะ บอกให้ทุกคนได้ดูกันว่าถ้าลง ลึกอยู่ประมาณ 10 เมตรนี่จะได้น้ำอยู่10 คิวนะครับ ลง20 เมตรนี่จะได้น้ำอยู่8 คิวก็คือ 8,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนนิ้วครึ่งครับผม นิ้วครึ่งนี่ลงดูดลึกนะครับดูดลึก ก็จะลึกอยู่ประมาณ54 เมตรนะครับ ลึกสุด54 เมตร ลงไป10 เมตรนี่จะได้น้ำอยู่ประมาณเกือบ6 คิวนะ ค่าของเขานะครับผม เกือบ6 คิวนะครับ อันนี้ปั๊ม 1,000 วัตต์นี่เขาเรียกว่าปั๊ม1แรงนะครับ1แรง ของแบรนด์นี้จะไม่มี750 วัตต์นะครับ ก็จะมี600 วัตต์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ 1,000 วัตต์นะครับผมแล้วก็ไล่มา 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์แล้วก็ไล่มา 1,800 วัตต์นะครับเป็นไฟ2ระบบนะครับ นะ ไล่มาจนถึง 2,200 วัตต์นะครับ 2,200 วัตต์ไล่มาจนถึง 3,000 วัตต์ตัวใหญ่นะครับ ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับนี่ ครับก็ หรือลูกค้าจะเลือก กระแสไฟระบบเดียวก็ได้ครับผมแต่ค่าของเขาเนี่ยจะ เหมือนกันนะครับ ยิ่งวัตต์สูงกำลังของปั๊มก็จะดูดได้แรงขึ้นนะครับ เช่นตัว 1,500 วัตต์นะครับผม นี่ลงไป 20 เมตรนี่จะได้น้ำอยู่10 คิวฮะ10 คิว 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ยิ่งสูงขึ้นยิ่งสูงขึ้นนี่ค่าของน้ำก็จะเยอะขึ้นนะครับผมนี่ ตัว 2,200 วัตต์นี่ ลงไป5 เมตรนี่ได้น้ำตั้ง22 คิวครับผมนี่ตัวนี้นะครับ 22,000 ลิตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ก็ข้อดีของเขาคือระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เป็นสแตนเลสแท้ด้วยครับผมใช้งาน ยาวๆเลยครับผมทนนะครับ ก็ 1,000 วัตต์ก็จะใช้อยู่ประมาณ 2 แผงถึง 3 แผงครับผมส่วน 1,500 วัตต์ จะใช้งานอยู่ประมาณ 4 แผงนะครับ ถ้าเป็นตัว 1,800 วัตต์ก็จะใช้งานอยู่ประมาณ ตัวนี้อยู่ 5 แผงนะครับ ไล่ขึ้นไปนะเพิ่มแผงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นแบรนด์ PYPP นะครับผม ไล่ลงมานะครับ ก็ราคาก็จะ แพงกว่าตัวธรรมดาครับผมธรรมดาก็เดี๋ยวไฟแค่โซลาร์เซลล์อย่างเดียวคือกระแสไฟ DC ราคาก็จะอยู่ประมาณหลัก 7,000 8,000 9,000 นะครับ ส่วนถ้าเป็น2ระบบก็จะไล่ไปตั้งแต่หลักหมื่นเลยนะครับผมนะ มันใช้ได้2อย่างนะครับตัวนี้นะครับผม PYPP นะครับ รองลงมายอดที่ขายดีครับผมก็จะเป็นของ Hendulo นะครับ Hendulo เนี่ยก็จะเป็นปั๊มผลิตจากประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ body ของเขา ก็จะเป็น เลท อาจจะไม่ 100% นะครับ อาจจะไม่ 100% แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับผมครองใจของคนไทยมาหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ Hendulo นี่ เริ่มต้นตั้งแต่ 750 วัตต์เลยครับผม 750 วัตต์ ใช้ แผงอยู่ประมาณ3แผงนะครับ2แผงถึง3แผงนะครับ ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตัวนี้มีถึง 3,000 วัตต์ นะครับ 3,000 วัตต์เลยนะครับ ใหญ่สุดนะครับผมนะเป็นท่อน้ำออก3นิ้วนะครับ3นิ้ว แล้วก็มี ตัวลงบ่อ6นิ้วก็มีนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ ปากบ่อก็อยู่ประมาณ2เมตร3เมตรนะครับผม แถวอีสานบ้านเราก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ ครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับผม ก็เลือกใช้เอาครับผมเจาะแบบไหน ต้องการใช้งานแบบไหนไล่มาตั้งแต่สเปค1แรง2แรง3แรง5แรงนะครับผม หรือจะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็มีฮะ ไฟฟ้าอย่างเดียวก็มี ปั๊มที่ใช้ไฟฟ้าแต่ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ราคาก็ไล่ลงมา ตั้งแต่ 4,000 บาท 4,800 บาท 5,500 บาท นะครับ 6,500 มีหลายขนาดหลายราคานี่ก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับนะ บางท่านบอกว่าอยากได้หอยโข่งนะครับ หอยโข่งก็มีครับผมหอยโข่งก็มี2แบรนด์เหมือนกัน จะมีของ PYPP แล้วก็ของ Handulo นะครับ แบรนด์หลักๆที่ขายก็2แบรนด์นี้คือขายดีนะครับ PYPP ก็ไล่มาตั้งแต่ ขนาดท่อ1นิ้วนะครับผม1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับผม4นิ้ว เป็นไฟกระแสไฟ DC อย่างเดียวก็มีครับผมแล้วก็กระแสไฟ AC DC เป็น2ระบบใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ใหญ่มากครับผมกี่นิ้ว4นิ้วฮะ3นิ้วนะครับตัวนี้4นิ้ว เข้า4ออก4ฮะ นะ ราคาก็นี่แหละ 13,500 12,500นะครับ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะครับ ส่วน อีกแบรนด์หนึ่งเป็นของ PY ก็1นิ้ว2นิ้วนะครับ2นิ้ว3นิ้วนะครับ แล้วก็3นิ้ว นะไม่ถึง4ของ PY นะครับ นะราคาก็ไล่มา 7,000 7,500 8,000 9,000 10,000 20,000 30,000 4,000นะครับ ตัวนี้ใช้งาน สำหรับดูดน้ำจากบ่อนะครับเป็นหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ หอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ดีนะขายให้ลูกค้าไปหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปั๊มน้ำพุครับผม ปั๊มน้ำพุ เอาไว้ระบายน้ำทำออกซิเจนให้ ปลาหรือจะตกแต่งสวยงามนะครับผม ตัวนี้ก็มีทั้งโซลาร์เซลล์24 โวลต์แล้วก็ไฟฟ้านะครับ2ตัว นะครับผมนะราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะลักษณะก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ครับผมปั๊มน้ำพุนะครับ นี่คือปั๊มน้ำพุ ส่วน ที่ยิงอยู่ก็เป็นปั๊ม submerse ครับผม ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับผมนี่ ที่เราใช้ใน สถานที่ตรงนี้ก็ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ เอาส่วนปั๊มจุ่มก็มีครับผมปั๊มจุ่ม ไล่มาตั้งแต่2นิ้ว3นิ้วครับผมราคาก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ปั๊มหอยโข่งก็มีนะครับ แบบ มอเตอร์เป็น brushless แท้นะครับผม brushless แท้ เป็นรุ่นใหม่จะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆนะครับผมตัวนี้นะ ไดโวก็มีให้เลือกนะครับผมไดโวนะครับผม ปั๊มหอยโข่งก็มีหลายราคานะครับผมปั๊มหอยโข่งนะครับ นี่กี่วัตต์370 วัตต์900 วัตต์ นะครับผม นี่ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีครับผมนี่ชุด เครื่องไม้เครื่องมือช่างครับผมราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง2,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ครับผม ก็ยังมีอยู่ฮะราคานี่ถูกที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับผม นะตอนนี้ก็550วัตต์ ของโซลาร์แม็กนะผมก็ มีราคาพิเศษครับผม 2,000 กว่าบาทนะครับ นะ นี่ลูกค้า มาเอาเป็นคันรถเลยนะตัวนี้ กี่แผงนี่
อันนี้10 แผงครับ
10 แผงครับผม10 แผง
550หน้าเดียว
550หน้าเดียวนะครับผม หน้าเดียวก็จะประมาณนี้ครับผมถ้าสองหน้าก็จะมีกระจกอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ แผงตอนนี้ครับผม580วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม 2,000 กว่าบาทน่าจะประมาณ 2,800 บาทนะครับผม นี่แผงงามๆเลยครับผมกระจกสองด้านนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ มีบริการจัดส่งครับผมบริการจัดส่ง นะครับ หรือใครที่ อยากจะเอาครบเซตครบชุดนี่ก็มีโครงนะครับ โครงสร้างเราก็มีขายนะครับผมจะเป็นแบบโครงไป ติดตั้งเองก็ได้นะครับผมโครงไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาโครงแบบสำเร็จนะครับผมเราก็ ทำให้นะครับผมนี่โซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์มีหมดเลยนะครับ เอาโครงกี่แผง2แผง3แผง4แผง5แผงครับ นี่ ก็ใช้เหล็กอย่างดีครับผมกัมมันไนท์นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเลยครับผมเอาไปตั้งก็ใช้งานได้เลยนะครับ เราทำเพจให้ด้วยนะฮะ ทำเพจเจาะรูน็อตอย่างดีครับผมเพจนี้ก็สามารถใส่ตอหม้อได้นะครับ ลมแรงหน่อยนะทุกคนต้องขออภัย ตอหม้อก็มีขายนะครับผมตอหม้อ ขายลูกละ200 บาทนะครับผม นะครับ นี่มีน็อตพร้อมนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ลูกค้าก็ขึ้นของเสร็จแล้วก็ <laughs> กลับบ้านได้ครับผม เอาไปขายหรือเอาไปติดตั้งเองก็ได้ครับผม ครับนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ยังมีชุด กระแสไฟสำหรับใช้งานใน ไร่ในสวนนะครับผม ก็เป็นชุดนอนนานะครับ ก็ห่างไกลไฟฟ้านะก็สามารถเลือกเอาไปใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็ มีหลายราคาครับผมมีหลาย วัตต์หลายกิโลนะครับนี่ครับ เราก็ทำเป็นเซตให้นะครับผมพร้อมชุดอุปกรณ์ต่างๆครับ ชุดแปลงไฟชุด super box นะ แปลงกระแสไฟDC เป็น AC นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับผม แล้วก็หลายราคานะครับ ชุดนอนนาครับผมเริ่มต้นที่ เดี๋ยวตัวไหนดีเดี๋ยวผมมาดูนะครับ ตัวนี้ชุดนอนนาครับผมกระแสไฟ 12 โวลต์ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ ทีวีพัดลม ชาร์จโทรศัพท์นะครับใช้ได้นะครับ จะมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็ชุด อินเวอร์เตอร์นะผมแล้วกล่องไฟนะครับแล้วก็ปลั๊กสำหรับใช้งาน แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้สบายๆนะครับผม แบตเตอรี่ 1 ลูกนะผม ก็ราคา 22,000 บาทตัวนี้ใช้แผงอยู่ประมาณ 2 แผง นะ2แผงถ้าจะเอาแผงก็ เพิ่มนะครับผมเพิ่มแต่ถ้า ลูกค้าไม่เอาแผงมีแผงอยู่แล้วก็ราคานี้เลย 22,000 บาทนะครับ ด้านหลังก็จะมีอะไรให้บ้าง ก็จะมีสาย PV ขั้วบวกขั้วลบนะครับผมให้ไปด้วยนะครับน่าจะประมาณ ตัวนี้น่าจะประมาณ 10 เมตรนะครับ ให้ไปด้วยนะครับผม 22,000 นะ 22,000 ชุดราคาพิเศษตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ไม่รวมแผงเหมือนกันนะก็จะมี อินเวอร์เตอร์3,600 วัตต์นะครับ แล้วก็มีชุด charger แล้วก็พวกเบรกเกอร์ต่างๆนะผมแล้วก็ปลั๊กไฟ ใช้แบตเตอรี่อยู่ 12 แอมป์12 โวลต์ 200 แอมป์เหมือนกันนะ แบตเตอรี่ 200 แอมป์นะครับผม 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็ถูกลงมาอีกนะครับ เป็นชุด นอนนานะครับผม เอาชุดนี้ก็ใช้ พัดลมนะชาร์จไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะครับผม2ตัวนี้นะครับแต่2ตัวนี้ใช้แอร์ไม่ได้นะใช้แอร์ไม่ได้นะครับ ขยับลงมาครับผมตัวนี้ ชุด นอนนา 6.2K นะครับ ชุดนี้นี่ ใช้แอร์ได้1ตัวนะครับ ใช้แอร์ได้1ตัวนะ ราคา 39,000 นะครับ 39,000 ไม่รวมแผง ถ้ารวมแผงก็ บวกไปแผงละ 2,000 กว่าบาทนะครับก็จะมีชุดกล่องอินเวอร์เตอร์มาให้นะครับผม นะ แล้วก็ ชุดเบรกเกอร์นะครับ ใส่ในกล่องให้เรียบร้อยมีปลั๊กเสียบไฟออกนะครับผม แล้วก็มีแบตเตอรี่ ลิเธียมฮะแบตเตอรี่ลิเธียม ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่ของอะไร กี่แอมป์100 แอมป์นะครับผม100 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับ100 แอมป์นะครับ ก็2ลูก200 แอมป์ ของลิเธียมนี่ก็จะเก็บไฟได้ดีกว่าแบตเตอรี่เจลนะ ฝั่งนู้นจะเป็นแบตเตอรี่เจลนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ อันนี้ใช้แอร์ได้1ตัว เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถัดมาครับผม ตัวนี้เป็นชุด24 โวลต์นะฮะ24 โวลต์ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนี่ มีอะไรบ้างมีแบตเตอรี่ครับผม แบตเตอรี่ ลูกละ200 แอมป์ครับผมตัวนี้ เป็นไฟ24แบตเตอรี่นี่เก็บประจุไฟนานตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เจลนะครับ แบตเตอรี่เจล 35,000 บาทนะครับผมเซตนี้ไม่รวมแผงนะครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด ก็ลูกค้าต้องโทรมาสอบถามก่อนครับผมว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับ เอาไปใช้แอร์ ใช้งานใช้ในคอนเทนเนอร์ใช้ในบ้านนะครับ จะใช้แบบไหนดีนะครับผม ตัวนี้ ชุดนอนนา 4,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์ 24 โวลต์แบต 200 แอมป์ 2 ลูกนะครับ 30,000 บาทไม่รวมแผงนะครับ ตัวนี้นะครับผม 4,000 วัตต์นะครับ 200 แอมป์ 2 ลูกเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ใช้แอร์ได้ 1 ตัวนะครับ นะ ก็จะมีชุดใหญ่ๆครับผมนี่ ชุดอินเวอร์เตอร์ 6.2K นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 60,000 เลยนะตัวนี้ น่าจะใช้ในบ้านได้เลยนะครับ ใช้ในบ้านนะครับ โอ้โห หลายอย่างมากครับ ถัดมาก็ผม ถัดมาก็ ตรงนี้นะครับผม มันเป็นชุดค่อนข้าง <laughs> ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนเหลือเกินนะ